สวัสดีครับพี่น้อง ชาวครีเอเตอร์ วันนี้เช้าเช้านะตื่นมาก็ ดูข้าวนะในครัวเรือนมันเหลือเยอะเนี่ย ก็เลยเอา มาเลี้ยงปลานะเนี่ย ในคลองของเราเนี่ยอยู่ในธรรมชาตินะฮะ ก็โยนทิ้งไว้อย่างนี้แหละนะ เดี๋ยวปลาเขาก็จะมากิน เนี่ย โยนไว้ตื้นๆอย่างเงี้ย เต่าก็จะมากินได้ปลาก็จะมากินได้นะ กุ้งหอยปูปลามีหมดฮะตรงนี้ นี่แหละ การทำบุญของคนเราไม่จำเป็นที่จะต้องไป ใส่บาตรอย่างเดียวนะมันก็มีวิธีการที่หลากหลายนะ ทำแล้ว ได้บุญหรือเปล่า บุญเราไม่ทราบว่ามันเป็นตัวยังไงนะแต่สำหรับน้าเล็กก็คือเราทำอะไรแล้วเราสบายใจไม่เดือดร้อนคนอื่นนะ แล้วได้ประโยชน์ทั้งตัวเราทั้งคนอื่นนั่นแหละนั่นแหละคือบุญ เนี่ย ดีกว่าที่เราจะปล่อยให้ ข้าวของเราเนี่ย เสียไปเปล่าๆนะ ลงไปถังขยะอย่างเงี้ยนะ ถ้าเราไม่มีปลาเราก็มีนกนะ มีไก่นะ มี อะไรหลายอย่างนะ ที่อยู่รอบๆตัวเรา นี่แหละความสุขคนเรานะมันไม่เหมือนกันนะแล้วแต่แล้วแต่คนชอบ แล้วแต่คน ทำอะไรแล้วก็ มันไม่เหมือนกันนะพื้นฐานของแต่ละคนไม่เหมือนกัน บางคนก็ไปหมักทำปุ๋ยก็ได้นะ มันมีประโยชน์หลายอย่างดีกว่าที่เราจะ ปล่อยของสิ่งเหล่านี้ให้เป็น ของเสียนะ เราทำอย่างนี้แล้วเราก็สบายใจนะเดี๋ยว อีกสักหน่อยนะ ปลาก็จะมากิน นะเล็กก็จะมาถ่ายคลิปได้มาดูนะ แล้วก็แบ่งปันเพื่อนๆดูด้วยมีความสุขฮะ นี่แหละปลาในคลองธรรมชาติเนี่ย คือปกติเราก็จะเป็นคนกินปลานะ แต่พอ เรามาอยู่กับ ธรรมชาติแบบนี้ เราก็แทบจะไม่กินปลาเลยแทบจะไม่อยากกินปลาเลย นะ ปลาทั่ว ทั่วไปที่ซื้อตามท้องตลาดกินแต่ปลาให้หาตรงนี้
นี่ฮะ หลังจากที่เราให้อาหารไป
ไม่อยาก
ปลาแรดเผือกนี่ก็มากินตรงนี้ด้วยนี่แหละ สวยงามมากๆเลยตัวใหญ่มากนะนู่น มากินข้าวของน้าเล็ก แค่เห็นแค่นี้เราก็มีความสุขแล้วครับ โน่น โชว์โฉมเลยนี่ น่ารักจริงๆฮะ เจ้าปลาแรดเผือก อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้น้าเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ